วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องของการเปิดคอนะคะ เพราะว่ามี นักเรียน จากหลายๆที่ค่ะ อาจจะรู้จักครูผ่าน Facebook เพราะว่าครูเนี่ยเวลาที่ ทำคลิปวิดีโอสอนร้องเพลงฟรี แล้วครูก็ผ่านประสบการณ์การ ร้องเพลงแบบฝึกฝนลองผิดลองถูกมานะคะ จนรู้แล้วว่า keyword ของการร้องเพลงมันคืออะไร แล้วครูก็เห็น จุดบอดหลายๆคนเลยอะค่ะว่าปัญหาของการร้องเพลงเนี่ยหลักๆเลย ถ้าเราหายใจ ถูกต้องในประโยคในเรื่องของการที่เราจะแบ่งคำหรือเว้นวรรค การใช้ลมจากกระบังลมของเรา การหายใจเข้าเพื่อเติมลมในปอด ควรจะใช้ลมเท่าไหน แล้วพอถึงคำสุดท้ายแล้ว เราเหลือเสียงหรือลมสำหรับการเอื้อนไหม หรือว่าไม่เป็น ขาดคำ เข้าใจคำว่าขาดคำของครูไหมคะ อย่างครูยกตัวอย่างเพลงหมดห่วงเงี้ย ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึมได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางถึงใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง บางคนคำว่ายัง หาย เธอมีอะไรกับเขา ลมหมด นึกออกใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยค่ะ การหายใจอ่ะมันคือหัวใจหลักของการร้องเพลง ถ้าเราหายใจผิดแล้วหนึ่ง แล้วเราใช้ลมบริหาร ระหว่างท่อนไม่พอคำสุดท้ายขาด พอขาดปุ๊บเพลงมันไม่สมบูรณ์ถูกไหมคะ เพลงมันจะไม่สมบูรณ์ นะคะ เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าหัวใจหลักของการร้องเพลงอะค่ะ มันมาจาก การหายใจที่ถูกต้อง ถ้าเราหายใจถูกต้อง เรา รู้จัก การหายใจด้วยปอดกระบังลม นะคะ เราจะร้องเพลงแล้วไม่เหนื่อยด้วยค่ะ เพลงลูกทุ่งหรือหมอลำที่ส่งมาให้ครูฟังนะคะ เวลาร้องมาจะชอบร้องแบบนี้ค่ะ เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน เสียงไว้สากอนคนดีของอาย ตะกี้ตะกอนฮักกันสำใด อยากให้ลองตรองดูจักคราว มันต้องร้องอย่างนี้ถูกไหมคะ คำของครูก็มาชัด สำเนียงของครูก็มาดี ลูกเอื้อนลูกคอของครูก็ไม่สะดุดนะคะ แต่เวลาที่เขาส่งมาให้ครูคลิปจะเป็นแบบนี้ เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สากอนคนดีของอาย ตะกี้ตะกอนเป็นแบบนี้ค่ะ พอครูฟังแล้วครูก็รู้สึกว่า โอ๊ยครูลุ้นน่ะ ครูลุ้นน่ะ แล้วครูรู้สึกว่ามันไม่อิ่ม จะบอกเขายังไงดีนะ จะหาวิธีการไหน เพื่อแนะนำเขาดีนะ ซึ่งมันก็ไม่พ้นในเรื่องของการหายใจแล้วก็การเปิดคอนะคะอ่ะวันนี้ครูเขียนเรียบร้อยแล้วนี่คือการเปิดคอ ปัญหาส่วนใหญ่เลย คนที่ร้องเพลงแบบไม่เปิดคอก็คือร้องแบบบีบเสียงในลำคอค่ะ เสียงจะถูกบีบตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะอ่ะมาอธิบาย เพลงเดิมนะ เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนสิ่งวิสากรคนดีของอาย ตะกี้ตะกอนฮักกันสำใด อยากให้ลองตรองดูจะคราวครูร้องครูยังรู้สึกทรมานเลย เอาแค่ไม่ต้องจบเพลงครูว่าครึ่งเพลงเหนื่อย เพราะการร้องแบบนี้มันอั้นลม นะ มันไม่เอาออกมาค่ะ มันไม่เอาลมและเสียงออกมา เสียงมันถูกไปจุกอยู่ตรงเนี้ย บีบ เส้นของคอเนี่ยบีบไว้ บีบไว้ ให้เสียงผ่านแค่รูเล็กๆเอง เสร็จแล้วมันจะเป็นเหมือนเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนแค่กระเทือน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  เพราะนั้นช่องทางการเอาเสียงออกก็คือปากไงคะ ปากของเรานะคะ ถ้าเราอ้าปากร้องเพลง หนึ่งเลยคำชัดนะคะ ความหมายจะ ชัดตาม เพราะ คำมันคือการสื่อสารถูกไหมคะ เนื้อเพลงก็ถูกเขียนมาจากคำ จาก emotion จากความรู้สึก ฉะนั้นคนแต่งเพลงอย่างครูเป็นนักแต่งเพลง คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าใครได้ดูว่าครูเพิ่งจะ ทำเพลงของพี่แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐ ซึ่งเป็นนักข่าวในเอนเตอร์เทน นะคะข่าวดาราศิลปินอะไรช่อง 9นะคะ ก็เพิ่งทำเสร็จไป ชื่อเพลงว่า ก็แค่ความเหงา I Wanna Be อันนั้นครูแต่งแบบป๊อป นะคะครูก็เป็นนักแต่งเพลงฉะนั้นครูก็ต้องคิดว่าครูจะเอาคำไหนมาเล่นในทำนองแบบนี้ เพลงเนื้อหาเล่าเรื่องอะไรครูคิดแล้ว แต่นี้ผู้ถ่ายทอดเนี่ยคือคนร้องเนี่ยค่ะ จะร้องออกมาอย่างไร ให้เนื้อหามันตรงกับที่คนแต่งเขาสื่อสารมาเป็นเรื่องเดียวกัน การที่เรา เปิดคอ ก็คือ การอ้าปากร้องเพลงนั่นแหละ นะคะ หลายๆที่ครูหลายๆคนก็จะบอกว่าการเปิดคอก็เหมือนการหาว เวลาหาวหาว ก็คือดูดลมเข้าไปถูกไหมคะพอเราหาวปุ๊บเนี่ยช่องคอเราเปิดลมเข้าไปที่คอ ช่องคอเราเปิด แล้วเราก็อ้าปากด้วยเพราะตอนหาวแล้วช่วงของกระพุ้งแก้มของเราก็เก็บลมไปด้วยเหมือนกัน นะคะเนี่ยคือการเปิดคอก็แค่ง่ายๆคือร้องเพลงอ้าปากอะค่ะ นะคะปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือนี่ค่ะร้องเพลงแล้วก็หนีบคำไว้ในกระพุ้งแก้มจะเป็นแบบนี้เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนสิ่งไว้สักการคนดีของอาย ตะกี้ตะกอนหากันสำใด คือเขาจะบังคับแค่ลมพุ่งออกมาแค่ในช่องของปากส่วนนี้ แค่นั้นเอง นะคะแต่ถ้าเราอ้าปากแล้วบริหารคำเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนดูปากครูนะคะรูปปากครูมันส่งคำเสียงไว้สากอนคนดีของอาย เห็นไหมอายปากครูขยับอย่างนี้นะ เพราะมันเป็นการใส่ลูกคอเข้าไปแล้วนี่คือเทคนิค ลูกคออาจจะไม่ได้มาจากแค่ตรงนี้อย่างเดียวก็ได้แต่เป็นเพราะการเล่นปาก ให้เกิดเป็นเสียงนั้น บังคับให้คำออกเป็นคลื่น นะคะแล้วก็ร้องเพลงกัดฟันร้อง นี่มีครูเคยเห็น น้องคนหนึ่งวันนั้นครูไปสระบุรี แล้วครูก็ไปนั่งร้านหนึ่งนะน้องผู้หญิงคนนี้ร้องเพลง ได้เอนโดฟินค่ะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม โปรดฟังว่าฉันรักเธอนี่ไงคำว่ารัก ที่เธอรอฟังได้ยินไหม อ่ะดาจะร้องแบบนี้เนาะ แต่น้องคนนั้นจะร้องแบบนี้ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอนี่คือคำว่ารักที่เธอรอฟังได้ยินไหมเนี่ย ครูโอ้ยครูเหนื่อย <laughs> คือครูนั่งดูแล้วครูเราโอ๊ยทำไมเหนื่อยจังรู้สึกว่าการฟังเพลงวันนั้นมันอึดอัดไปหมดเลยอ่ะมันอยากจะให้เพลงนี้จบเร็วๆจังเลยอยากให้น้องคนนี้เขารีบร้องรีบจบอ่ะ เพราะว่ามันทรมานความรู้สึกคนดูอะค่ะคือร้องเนี่ยนะ เปิดคอก็ไม่ยากเลยบางที่ก็บอกว่า หาวบางที่ก็บอกว่าจามนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ ครูนะคะซึ่งมันก็คือวิธีการเดียวกันแต่ถ้าครูเอกก็บอกว่าอ้าปากกว้างๆแล้วก็ดูดลมเข้าไปอ้าปากกว้างๆแล้วก็ดูดลมเข้าไปเนี่ยค่ะคือเปิดคอ พอลมเข้าไปในช่องคอแล้วปุ๊บเนี่ยมันเป็นการหายใจอย่างนึงเสร็จแล้วเมื่อเราหายใจแล้วเนี่ยเก็บลม เป็นต้นทุนสำหรับการร้องแล้วบริหารให้ดีคำ ในท่อนในประโยคนั้นมันยาวแค่ไหน มันจะมีช่วงจังหวะแหละที่เขาเรียกว่าการขโมยหายใจ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางคนอาจ